สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ก็ช่องใหม่นะครับ เด้อเป็นช่องของพังน้ำหวานครับ
ครับ
ครับช่องพังน้ำหวานครับพังน้ำหวานครับเพิ่งเฮ็ดช่องใหม่ครับเพิ่งเสร็จมื้อนี้ครับ พ่อลอยเพิ่นก็ได้ เฮ็ด ครับเพิ่นก็ได้แนะนำช่อง ครับพังน้ำหวานครับ พังน้ำหวานควรลอยครับควรลอยมื้อนี้ มีโอกาสได้ไปเปิดช่องบ่ครับ
ครับมื้อนี้มีโอกาสได้ไปเปิดช่องครับ
อ๋อได้ไปเปิดช่องเปิดหยังเนาะ
ครับ
แต่มาเห็น FC ทุก
ครับเพิ่น
สาย เพิ่นอยากให้พังน้ำหวานมีช่องเนาะครับเนาะ
ครับเพิ่นเรียกร้องมาครับ
ครับ
ครับ
มันก็สิอัปเดตสถานการณ์ของพังน้ำหวานไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ละมื้อแต่ละเว้นครับ
ครับผม
สิลงให้ไปเรื่อยๆครับนี่ลงให้เบิ่งของสถานการณ์ของพังน้ำหวาน
ครับ ครับ
คนไรมื้อนี้ได้หญ้าให้หยังกินเนาะครับเนาะนี่
มีหลายอย่างครับมีต้นกล้วยมีต้นมะทึกครับผมต้นอีทึกครับ
อ๋อ เนาะ ต้นกล้วยก็มีครับต้นอีทึกก็มีครับพี่น้องครับเอ
กล้วยก็มีครับผมตะกี้มันครับสับปะรดก็มีครับผมสับปะรด
้ยครับสับปะรดก็มีครับพุ่นครับสับปะรดครับ
ครับ
หญ้าสร้างนี่บืดบ่อยากได้พี่น้องเอ้ย อ้อยก็มีครับนี่อ้อยครับนี่พี่น้องครับอ้อยอ้อยครับนี่อ้อย อ้อยก็มีแต่ลำใหญ่ๆยาวๆครับนี่ อ้อยครับอ้อยครับมื้อนี้ผมก็เป็น กวนอ้วนนะครับเด้อผมก็ได้มาเป็นลูกน้องกวนลอยครับเพิ่นได้มา เพิ่นเปิดช่องไหมครับพี่น้อง FC ครับพังน้ำหวานครับ
ให้โอกาส
นี่แหละครับพังน้ำหวานเพิ่นเปิดช่องไหมเพิ่นก็ได้ คนละไปเอาบดัดมาให้สร้างกินได้เป็นหยังคนเลย
ครับผม
ครับ
ผมลองย่างไปเอาอยู่พุ่นนะครับ
ครับย่างไปมาเลยครับคนเลย
อันนี้มันของเพิ่นครับมันของผม
ครับ ครับพังน้ำหวานครับ เพิ่นก็เป็นสร้าง ที่ว่าอยู่ใน ฤดูกาลที่ว่าเพิ่น ติดลูกเพิ่นอุ้มท้องอยู่ครับนี่เพิ่นอุ้มท้องอยู่ เพิ่นอุ้มท้องอยู่ครับ พังน้ำหวานเน่า ครับเจ้าของเพิ่นก็ได้ไปเอาหญ้ามากินครับคนลอยครับ ครับ โอ้กินดีเลยมักเลยนะครับคนลอยครับ
ครับสับปะรดกินดีครับ ครับผม
ผมก็ยังได้ยินข่าวว่าพังน้ำหวานเพิ่นอุ้มท้องบ่ครับ
ครับผมเพิ่นอุ้มท้องใน
มา
8-9 เดือนแล้วครับผม
แบก9 เดือนแล้ว
ครับ
มั่นใจบ่เนาะครับคนลอย
ผมก็ หมู่คนก็มาเบิ่งหลายคนแล้วครับผมครับก็ว่า
อ๋อ ก็ ครับ
80-90% ครับ
80-90% เนาะ
ครับผม
ก็คือว่าเฮาก็บ่ทันมั่นใจปานใดเนาะครับเนาะคนลอยเนาะ
ครับถ้ามั่นใจครับผมครับ
ครับนี่ก็ น้องใหม่นะครับเด้อครับน้องใหม่ครับเพิ่ง เปิดช่องมื้อนี้แหละครับสดๆร้อนๆเลยครับพี่น้องเอ้ยเปิดช่องใหม่ครับ ก็อยากให้ FC ทุกท่านทุกสายทุก ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานทุก หม่องทุกบ่อนแหละครับมาเป็นกำลังใจให้พังน้ำหวานครับ ของเฮาครับพังน้ำหวานของเฮานี่แหละครับ ตอนนี้ก็เมืองพังน้ำหวานกินต้นมะนัดไปครับ กิน มะนัดไป ครับ มึงมันครับมึงส้มมึงส้มมึง นี่ครับเพิ่นกินครับพังน้ำหวาน เป็นช้างที่สวยงามครับพังน้ำหวานครับความสูงความหยังก็ได้ครับ นี่ก็การใส่โซ่สองขานี่ก็บ่แม่นเป็นการทรมานนะครับเด้อการผูกมัดช้างนี่ครับ บ่แม่นเป็นการทรมานครับ เป็นที่ว่าการที่ว่า safety ไว้ย้านเพิ่นหลุดเพิ่นขาดไปหาเชือกอื่น มันก็ต้อง safety ของเราไว้อย่างดีเลยครับแต่ละเชือกแต่ละตัวครับ เวลามัดเราก็มัดครับเวลาปล่อยเราก็ปล่อยครับ ครับน้ำหวานสลิดดินครับ บึ้ม ครับกินหญ้าเล่นดินแบบสบายๆครับ มันไงน้ำหวานเอ้ย มื้อนี้ก็บรรยากาศกับฝนรินจักหน่อยหนึงครับพี่น้อง ครับบรรยากาศฝนรินจักหน่อยหนึง ครับ น้ำหวานก็ได้ย้ายที่ใหม่ครับเป็นที่ผูกยามกลางคืนครับนี่ครับ ครับผูกด้วย ตอไม้ครับนี่ครับ หากไม้หากไม้ครับพี่น้อง ผูกในหากไม้ครับ ครับถ้าผมก็สิเป็นหญ้าวังน้ำหวานหมดแล้วครับ แถวนั้นก็เป็นหม่องผูกเวลา ยามเว้นครับ ครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีพี่น้องครับพี่น้องครับนี่ อ้วนใหญ่ดีครับ คนลอยเพิ่นก็ได้เลี้ยงดีครับคนลอย เลี้ยงดีเลี้ยงหยังครับคนลอยเพิ่นหาหญ้าหาหยังดีครับ
ครับ
คนลอยแต่ละมื้อนี่ให้หญ้าจากเวลาครับ
ให้หญ้า4เวลาหา
4เวลาอ๋อให้แต่ว่าคิดพ่อเนาะคนลอยเนาะ
ครับผม
ให้แต่ว่าคิดพ่อก็ออกมาให้เลยเหรอครับนี่ว่าคิดพ่อเขาว่า บำรุงทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ครับบำรุงทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ครับคนรักคนมักสร้างคนรักสร้างก็เป็นจังซี่แหละครับพี่น้องเอ้ย
ก่อนนอนก็ให้เทื่อนึงครับ
ก่อนนอนเฮาออกมาบ่คนลอย
ออกมาครับผมบ้าน
ประมาณ2 ทุ่ม
ครับ
ครับ2 ทุ่มครับ
รุ่นก็นอนออกมาเทื่อนึงครับผมให้เทื่อนึง
ครับ
ให้กินบ่ขาดสายครับผม
ให้กินบ่ขาดสายเห็นบ่ครับเพิ่นพี่ตุ้ยอยู่นี่ครับพี่น้องเอ้ย
บำรุงให้ดีครับ
บำรุงอย่างดีครับมีอาหารครบหาหมู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ครับผมสับปะรดอย่างดีครับ
ครับสับปะรดก็มีต้นอีทึกก็มีต้นกล้วยก็มีอ้อยก็มีได้พี่น้องครับอ้อยนะครับอ้อย บรรยากาศตอนนี้ก็เย็นแน่ครับพี่น้องครับฝนตกลิ่นๆครับนี่ครับ
ลิ้นครับ ฝนตกลิ้นครับ
ครับ ฝนตกลิ่นครับ เมืองพันหวานของเขากิน สับปะรดครับบอกนัดครับภาษาอีสานครับบอกนัดครับ แม่นบอกคนไร
ครับมนัดครับผม
อ๋อ
ภาษาอีสานของมนัดครับ
ครับภาษาอีสานเกิดบอกนัด
แล้วภาษาเพื่อเขมรเนี่ยผมไม่รู้ครับ
<laughs> ครับ ไปใส่นอน้ำหวานหน่อยเนาะ จะได้เบื่อบอกนัดเราบอกจะมากินยังอีกนี่ เป็นยังมายังเนาะน้ำหวานนี่เนาะ โอ้เป็นยังมาหากล่องตัวนี้ ให้รูปเบิ่งแน่จับเบิ่งแน่ ครับเบิ่งสายตาครับ สายตาของพังน้ำหวานครับ ครับสายตาครับ ครับคนน้อยเพิ่นก็ได้เอาอ้อยให้กินครับ จับอ้อย เลี้ยงอ้อยเลี้ยงหยังไว้ดีครับบรรยากาศวันนี้ก็โอ้บรรยากาศดีแห่งไรพี่น้องเอ้ย ดีครับดีครับครับบรรยากาศ
เอาครับผมเริ่มที่หาแล้วครับผมฝนตกครับ
ฝนตกครับ บอกอันพังน้ำหวานทักทาย FC หน่อยเร็ว
จ้าสวยจ้าสวยจ้าบนทุ่งจ้าสวย
เสียงหวานเร็วเสียงหวาน
จ้าสวยจ้าสวยเร็ว ทุ่งบน จ้าสวยสวย จ้าสวยสวย
เอ อ
จ้าสวย
จ้าครับจ้าแล้ว
จ้าสวย
ครับ พังน้ำหวานครับ เป็นสร้างที่แสนรู้เสือกหนึ่งนี่แหละครับ
ครับสร้างเป็นหนูครับ นิสัยดีครับผม
ครับนิสัยดี
ครับ
อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับพี่น้อง ครับอ้วนเพิ่นก็ได้ เช็คเบิ่งแล้วครับ
มันมักยาง
มักยาง
มักยางตามมัก
เช็คตัวอยู่บ่ล่ะคนไร
ครับตาม
เช็คมองผูกมองหยังบ่ครับ
ครับปลอดภัยครับผมเดี๋ยว
ปลอดภัยดีครับ
อีกทุ่มสองทุ่มเดี๋ยวออกมาเบิ่งใหม่ครับ
อ๋อครับ
เพื่อความปลอดภัยครับ
ครับเพื่อความปลอดภัยครับแต่ละมือแต่ละคืน
ครับ
เฮาก็ต้องมาเบิ่ง เกือบ ตลอดเวลาครับพี่น้องเอ้ย
ตลอดเวลาครับผม
มาเบิ่งมาแย่งเบิ่งครับย่านเพิ่นหลุดเพิ่นขาดเนาะ
ครับ
เพราะอะไร
อย่าพ้นรุ้พ้นขาด
ครับย่านเพิ่นหลุดเพิ่นขาดไปหาเสือกอื่นหรือว่าย่านข
อย่างของคนมาหา
องเพิ่นก็ขาดมาหาเฮาจังซี่นะครับ บางเทื่อของเฮาก็กลับไปหาเพิ่นจังซี่น่ะ
ครับผม
ครับ โอ้น้องหวานหันหน้าไปหาผู้ใดเนาะหันหน้าไปหาพังน้องสมบ่ครับพังน้องสมครับเพิ่น
เพิ่นมักเนาะ
พังน้องสมครับเพิ่นสิอยู่ในกันครับเพิ่นมักเพิ่นชอบกันครับ คันได้ย่างไปกินน้ำพร้อมกันเนี่ยเพิ่น happy เลยนี่ เล่นดินเล่นดอนครับ ไปท่านละครับ พังน้ำหวานครับ โอ้ พังน้ำหวานครับ เป็นช้างที่อุ้มท้องอยู่นะครับเด้อ แต่ว่าควาญเพิ่นก็ให้อยู่ประมาณ 70-80% นี่แหละครับ พี่น้อง
มาให้เต็มร้อยครับ
ครับ เพิ่นบ่ทันได้เต็มร้อยครับ แม่นบ่ควาญลอย
ครับ มาเบิ่ง
คันแม่นว่าได้อันผูกคอย่างนำก้นนั่น ก็สิเต็มร้อยเนาะควาญลอยเนาะ
ครับผม นี่มา
เบิ่ง ก็สิมั่นใจใช่ครับ
ครับ ครับผม ไปพามาเบิ่งนมช้างครับ
คันแม่นว่าอันช้างติดลูกนี่เพิ่นสิมีตั้งเต้ามั่งสิครับ
ครับ ผมก็บ่รู้นะ ผมบ่เคยมี
ครับ
ครับ ผมบ่เคยมีมาก่อนครับ มาดู
ครับ
มานี่ครับ ผมมาอยู่ข้างหน้าครับค่อยเห็นครับ
ครับ
ครับผม อยู่ข้างใต้ครับผม ถ้าอยู่ข้างล่างครับ ผมจะค่อยเห็นครับ นี่ครับ นี่
นี่ครับ
นี่ครับ ผมจะเป็นเต้าครับ เป็นเต้าเต็มมือครับผมครับ
ครับ จะเป็นเต้าของที่ครับ
ครับผม เวลาจับปุ๊บสิแข็งครับผม ครับ เวลาจับปุ๊บสิแข็งคามือ
แข็งเนาะ
ครับ
ครับ ผมก็มั่นใจอยู่นะครับ ผมก็ได้
แล้วต้องเบิ่งอาการไปเรื่อยๆ ครับ ครับผม
เขาก็ต้องเบิ่งสถานการณ์ไปเลยครับ ต้องอัปเดตสถานอาการของพังน้ำหวานไปเรื่อย
ครับ
เอา ควาญลอยมีหยังสิฝากอัน FC บ่ครับ ควาญลอย
ครับ มีครับผม ฝากติดตามช่องพังน้ำหวานด้วยนะครับผม ครับผม ช่องน้องใหม่ครับ
ครับ ฝาก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยเด้อครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม สวัสดีครับเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆ ครับ
ครับ